เร็วลำพรเร็ว จะให้ฉันช่วยไหมจ๊ะที่รัก
ทำไม แกคิดว่าแกเป็นนายหัวเจ้าของเกาะที่จะล่ากฉันไปทำอะไรตรงไหนก็ได้งั้นเหรอ นี่มันชีวิตจริงไม่ใช่ละครเว้ย แกเตรียมรับผลการกระทำโง่ๆของแกได้เลยไอ้โง่ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะมีผู้ชายบ้าจะทำร้ายฉันช่วยด้วยค่ะตำรวจ
ตำรวจด้วยเหรอโอ้โห ตะโกนให้เต็มที่เลยฉันกำลังสนุกมาก ถ้าฉันรู้ว่าเธอสามารถที่จะว่ายน้ำขึ้นเกาะเองได้ฉันคงไม่ต้องไปเสียเวลาเอาเรือไปรับให้เปลืองน้ำมันหรอก
แกว่าอะไรนะ
เธอคิดว่าตัวเธอเองน่ะหลับไปนานแค่ไหนจ๊ะห้านาทีเหรอ โดนผัวเธอเนี่ยวางยานอนหลับนะจ๊ะไม่ใช่ตีตูดให้เคลิ้มหลับไปโถ่โง่
ไอ้ขนม
เออ เป็นไง ไม่ใช่เธอคนเดียวนะที่คิดวางแผนชั่วๆได้อ่ะฉันก็ทำได้แล้วทำได้ดีด้วยขอบอก ในเมื่อบ้าผู้ชายนะ ก็จับเธอมาติดเกาะกับผู้ชายอย่างฉันนี่มันอย่าหายอยากเลยไง เอาเลยอยากจะทำอะไรตรงไหนทำได้เลยเพราะเนี่ยมันเป็นเกาะส่วนตัวของเพื่อนฉันเว้ยแล้วไม่ต้องห่วงนะว่าจะมีใครเห็นเพราะว่ามันไม่อยู่ ตอนนี้บนเกาะเนี่ยมีแค่เราสองคน
พอได้แล้ว
ปากก็บอกโต แต่ตาที่มองฉันเนี่ย เหมือนอยากได้มากเอาไงนะพร ละเลงมันตรงนี้เลยไหม
เฮ้ยไอ้บ้าไอ้สารเลวแกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอะแกมันไม่ใช่คนแกมันใจหมาฉันเป็นคนไม่ได้เป็นหมาอย่างแก คอยดูนะ ถ้าเขาเห็นว่าฉันหายไปหลายๆวันอย่างนี้นะเขาต้องออกตามหาฉันแล้วถ้าเกิดเขาตามมาช่วยฉันฉันจะลากคอแกเข้าคุก
โอ้ยกลัวจังเลยอ่ะ อาชามันมา อย่าลืมสิว่าเธอบอกเจ้าของห้องพักไปแล้วให้บอกอาชากับเฮียว่าเธอไปนอนบ้านเพื่อน เป็นไง พอคิดแผนชั่วให้อาชาได้อยู่กับเฮียตามลำพังแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นแผนชั่วของเธอมันเปิดทางให้เธอกับฉันอยู่ด้วยกันโดยที่คนอื่นเขาไม่สงสัย กรรมมันติดจรวดเร็วดีจังเลยเว้ยสะใจ
ฉันไม่อยู่กับแกหรอกไอ้สนม
ลำพร ไปไหน มานี่ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเธอหนีฉันไม่รอดหรอกขนาดหย่ากันแล้วอ่ะเลิกกับฉัน ยังหนีกันไม่พ้นเลย ยอมรับได้ดีว่าเราเกิดมาเป็นคู่กัน นี่ คู่อื่นน่ะเขาศีลเสมอกันแต่เราอ่ะมันเลวเสมอกัน ไปลงนรกพร้อมๆกันเลยดีกว่า จะดิ้นทำไมอ่ะนี่ ไป จิกหัวผัวเหรอจิกหัวผัวเหรอบอกว่าอย่าจิกหัวผัวมานี่อะไรเนี่ย
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะจริงก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มาเมื่อเธอต้อง